สวัสดีครับผมกรชัยนะครับจาก ช่องกรชัยสร้างบ้าน เจ โอ วัน Official นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนวมิตร นวนครนะครับเลยบิ๊กซีมา ประมาณโลสองโลนะครับ วันนี้มีการแสดงของสาวน้อย ลำเพลินโชว์นะครับเดี๋ยวเราไปชม กันนะครับว่า ถึงไหนกันแล้วนะครับตอนนี้เวลาอยู่ประมาณ สามโมงครึ่งสี่โมงแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ อันนี้ทีมงาน เครื่องดื่มก็มาตั้งกันเลยนะครับของเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ รั้ว สังกะสีกั้นแล้วนะครับผม ที่ ร้านขายของก็มาติดตั้งนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับ ก็ทีมงานมาตั้ง นั่งร้านเวทีแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็คาดว่าเดี๋ยวก็เสร็จทันนะครับเพราะว่าทีมงาน ทำงานมีประสบการณ์มานานนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านนอกกันบ้างครับว่าเขามากัน มาจากตลาดทางด้านไหนนะครับ เขาตั้ง ร้านขาย เครื่องดื่มนะครับ ดูด้านหน้านะครับ เป็นตลาดนวมิตรนะฮะ ถ้ามาจาก มาจากนวนครนะครับขาขึ้นนะครับขึ้นเหนือก็ เลย เลยลงไอ้เลยบิ๊กซีนะครับมาอีกนะครับ นี่เป็นรถของทีมงานสาวน้อยนะครับ น้องๆน่าจะตื่นกันแล้วแต่งตัวเตรียมตัวนะครับ ก็เป็นขาขึ้นเหนือนะครับเลยนวนครมาไม่ไกลนะครับ สังเกตอยู่ซ้ายมือนะครับ ตลาดนวมิตรนะครับ ไม่ไกลครับไม่ไกล ครับ จะเห็นป้ายนะครับเห็นป้ายนวมิตร ป้ายสีขาวข้างหน้านะครับเป็นตลาด ด้านหน้าก็มีเซเว่นนะครับ สะดวกสบายนะครับ มีร้าน จุ่มแซบให้ด้วยนะครับ น้องๆก็พักกันอยู่แถวนี้นะครับ แถวนี้น่าคนน่าจะเยอะกันนะครับ มีเซเว่นด้านหน้าด้วย ไปเดินไปดูเวทีด้านในกันครับ ด้านนอกมีร้านเจ้มจุ่ม ลาบร้อยเอ็ดนะครับเออจุ่มแซบลาบร้อยเอ็ดนะครับ ก็รถทีมงาน สาวน้อยก็จอดไว้ข้างนอกนะครับ ถนนกว้างนะครับตรงนี้ เป็นตลาดถนนกว้างเลยครับ เดี๋ยวเรา เดินไปชมด้านในกันนะครับ ร้านค้าก็ มาติดตั้งนะครับ ประตูรั้วสังกะสี มาแล้วนะครับติดกันแล้วติดกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนะครับ นี่ก็ทีมงาน รั้วสังกะสีนะครับ เริ่มติดตั้งนะครับ ใกล้กับอู่นะครับอู่พี่มนตรีการช่าง นี่ครับ ทีมงาน ทำ ขึ้นนั่งร้านขึ้น เวทีแล้วนะครับผม เวทีจัดเต็มเลยนะครับวันนี้ เสร็จทันอยู่แล้วครับ สำหรับผู้ที่อยู่แถวนี้นะครับไม่ไกลนะครับมาชมกันได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าเวทีนะครับหน้าเวทีเลยนะครับ น้องๆเตรียมตัวเดินกันมาแล้ว ตรงฝั่งนู้นก็น่าจะติดฝั่งตรงนู้นน่าจะติดโรงเรียนนะครับโรงเรียน อะไรผมไม่แน่ใจนะครับได้ยินเสียงนักเรียนอยู่ นะครับแต่ตอนนี้เวทีตั้งนะครับติดฉากแล้วนะครับ ผมยังจะดูว่าคืนนี้ไปถ่ายตรงฝั่งไหนดี ก็ถือว่ากว้างกว้างพอสมควรนะครับ ตลาดกว้างพอสมควรนะครับเดินมาสะดวกสบายนะครับ ลงมามีที่จอดรถกว้างๆนะครับแล้วก็ มาไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลจาก นวนครนะครับ มาชมทีมงานของเราทำขึ้นเวทีกันสดๆเลยนะครับสดๆเลยนะครับ วันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์มาแสดงที่ ตลาดนวมิตร นวนครนะครับ นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามช่องกรชัยสร้างบ้านด้วยนะครับ เจ โอ วัน Official นะครับ มาสนุกม่วนๆกันนะครับ ตั้งเวทีนะครับ ทีมงานก็เริ่มเดินไปข้างหลังกันแล้วครับ เตรียมของกันนะครับ
ที่นี่ก็หน้าแดงพอๆกันเลย
นี่ครับสดๆนะครับสดๆที่ ตลาดนวมิตรนวนครนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ